สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของคูเปอร์นักเรียนเตรียมนายร้อยที่กำลังลงแข่งขันกีฬากับกลุ่มเพื่อนๆของเขาจากความผิดพลาดเล็กน้อยของคูเปอร์ทำให้ทีมของเขาพ่ายแพ้ทำให้เพื่อนๆทุกคนรวมไปถึงโค้ชต่างรุมยำเขาแล้วด่าคูเปอร์ว่าเป็นไอ้งั่งที่ไม่สมควรเล่นตั้งแต่แรกโควาสกี้เพื่อนสนิทคนเดียวของคูเปอร์คอยให้กำลังใจเขาส่วนโค้ชก็กระซิบกระซาบกับลูกทีมว่าสาเหตุที่เขาปล่อยให้คูเปอร์ลงแข่งขันด้วยนั้นมันเป็นนโยบายของกองทัพที่นักเรียนนายร้อยทุกคนจะต้องได้เล่นร่วมกันเว้นก็เสียแต่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับคูเปอร์จึงทำให้เขาลงแข่งไม่ได้ทั้งสองคนที่สบตากันเหมือนกับว่าพวกเขาวางแผนการอะไรบางอย่างในขณะที่ทุกคนไปอาบน้ำพร้อมกันเพื่อนๆก็ได้ล้อเลียนคูเปอร์ว่าวันเยี่ยมญาติก็จะมาถึงแล้วก่อนที่เขาจะพูดต่อไปว่าอย่างคูเปอร์คงไม่มีใครมาเยี่ยมเพราะว่าครอบครัวของมันตายหมดแล้วยังไงล่ะมันเป็นลูกกำพร้าโควาสกี้ได้ยินแบบนั้นจึงได้บอกเพื่อนๆว่าหุบปากเน่าๆของพวกแกแต่ละคนซะเมื่อวันเยี่ยมญาติมาถึงคูเปอร์ที่ไม่มีญาติมาเยี่ยมจึงได้ถูกใช้งานกึ่งๆลงโทษให้คูเปอร์เข้ามาทำความสะอาดที่โบสถ์คูเปอร์พยายามเดินหาสาธุคุณเจมส์เพื่อขออนุญาตกับเขาแต่เมื่อคูเปอร์เดินจนทั่วเขากลับไม่พบใครเขาจึงได้ตัดสินใจเดินลงไปสำรวจที่ชั้นใต้ดินที่นั่นคูเปอร์ได้พบกับจ่าขี้เมาที่ตะคอกเสียงใส่เขาว่าใครสั่งใครสอนให้แกมาที่นี่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตสาธุคุณเจมส์ได้เดินเข้ามาแล้วบอกกับจ่าว่าคูเปอร์ถูกลงโทษให้มาทำความสะอาดที่นี่เป็นการชั่วคราวเมื่อสาธุคุณเจมส์เดินกลับขึ้นมาด้านบนเขาก็ได้พบกับคุณนายคอนเวย์เธอเป็นภรรยาของคนใหญ่คนโตและเป็นผู้อุปการะคุณโรงเรียนนายร้อยแห่งนี้คุณนายคอนเวย์ได้บอกกับสาธุคุณเจมส์ว่าที่นี่สวยมากสาธุคุณเจมส์จะได้อาสาพาเธอเดินดูรอบๆเขาเล่าให้เธอฟังว่าโบสถ์แห่งนี้นั้นเคยเป็นของบาทหลวงเอสเตบันก่อนที่บาทหลวงเอสเตบันจะถูกจับได้ว่าเขาเป็นพวกคลั่งลัทธิบูชาซาตานโดยที่การตัดสินโทษในสมัยนั้นก็คือการตัดคอก่อนที่บาทหลวงเอสเตบันจะตายเขาได้ทำการสาปแช่งเอาไว้ว่าตัวของเขาเองถูกกลั่นแกล้งและถูกใส่ร้ายไม่ว่าเขาจะตายหรือตกนรกหมกไหม้ที่ไหนก็ตามเขาจะต้องกลับมาเพื่อทำการล้างแค้นอย่างแน่นอนในความเป็นจริงแล้วคุณนายคอนเวย์นั้นเป็นแม่ของดักลาสคนที่ชอบแกล้งคูเปอร์อยู่เป็นประจำทางด้านของคูเปอร์เขาก็ได้เข้าไปทำความสะอาดที่ห้องใต้ดินของโบสถ์ซึ่งภายในนั้นมีตำราเก่าๆมากมายโดยที่หนึ่งในนั้นถูกเขียนเอาไว้ว่าบันทึกของซาตานในตอนแรกคูเปอร์ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่รู้เพียงแค่ว่ามันน่าสนใจดีจึงหยิบติดมือมาด้วยกลางดึกคืนนั้นคูเปอร์ได้นอนฝันร้ายถึงเอสเตบันก่อนที่เขาจะสะดุ้งตัวตื่นขึ้นเพราะตื่นสายพวกเพื่อนๆแกล้งถอดนาฬิกาปลุกของคูเปอร์จึงทำให้เขาเข้าเรียนช้าครูฮับแมนจึงได้ลงโทษคูเปอร์และตำหนิเขาเป็นการใหญ่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของเพื่อนๆที่หัวเราะออกมาด้วยความสะใจในระหว่างการเรียนการสอนคูเปอร์ดูไม่สนใจสิ่งที่ครูฮอฟแมนจะให้เขาเรียนรู้เท่าไหร่นักเขาแอบเปิดอ่านตำราอันนั้นด้วยความตั้งใจ ก่อนที่คูเปอร์จะถูกใบสั่งให้ไปพบผู้พัน หลังจากที่สัปดาห์นี้เขาเข้าเรียนสายมาสองครั้งแล้ว ที่ชั่วโมงเรียนคอมพิวเตอร์ คูเปอร์พยายามใช้คอมพิวเตอร์แปลภาษาในตำรานั้น ก่อนที่เขาจะพบว่านี่คือบันทึกของเอสเตบัน เอสเตบันที่เขียนระบุว่าเขาสรรเสริญและบูชาซาตาน และได้รับพลังจากซาตานมาอย่างเต็มเปี่ยม หากวันใดวันหนึ่งเขาตายเขาจะกลับมาล้างแค้นคนที่ฆ่าเขา ก่อนที่คูเปอร์นั้นจะถูกแก๊งของดักลาสเข้ามาแกล้งเขาอีกรอบ โควาสกี้ที่เห็นเหตุการณ์พยายามจะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อน ก่อนที่เขาจะถูกรุมอัดจนน่วมไปด้วยอีกราย สาธุคุณเจมส์ได้เข้ามาต่อว่าคูเปอร์ที่เขาแต่งกายไม่เรียบร้อย คูเปอร์จึงรีบเก็บหมวกที่สนามและเดินทางไปพบกับผู้พัน เขาถูกเรียกตัวมาพบผู้พันเป็นครั้งที่สองแล้ว หลังจากที่ตลอดสัปดาห์นี้เขาทำผิดกฎโรงเรียนหลายต่อหลายครั้ง คูเปอร์นั้นรีบมากจนเผลอทำตำราหล่นถังขยะโดยที่เขาไม่รู้ตัว ผู้พันได้ทำการต่อว่าคูเปอร์เป็นการใหญ่ว่าเขาแปลกแยก จากที่เขาได้รับรายงานมา คูเปอร์เป็นเด็กนักเรียนที่มี ไอ คิว สูงที่สุดในชั้น แต่ทำไมคูเปอร์ถึงเข้ากับเพื่อนร่วมชั้นไม่ได้ ผู้พันได้บอกกับคูเปอร์ว่ากลับตัวกลับใจสมัย ก่อนที่เขาจะถูกไล่ออกจากโรงเรียน หลังจากนั้นผู้พันก็สั่งลงโทษคูเปอร์ด้วยการเฆี่ยนก้นเขา แม้แต่เลขาหน้าห้องของผู้พันก็ยังหัวเราะเยาะเขาด้วย คูเปอร์นั้นถูกกลั่นแกล้งและถูกลงโทษอย่างต่อเนื่อง ซึ่งครั้งนี้เขาถูกใช้ให้มาทำความสะอาดที่คอกหมู ทางด้านของเลขาเธอก็ได้เจอเข้ากับตำราที่คูเปอร์ทำตกเอาไว้ เธอไม่สนใจเนื้อหาของมันสนแต่ดาวที่ประดับอยู่บนตำรา ซึ่งมันน่าจะเก่าและมีราคาสูงอย่างแน่นอน เธอจึงได้พยายามแงะมันออกมาจากตำรา ทางด้านของคูเปอร์นั้นเขาก็ได้ถูกหมูที่ดุร้ายพุ่งเข้ามาจู่โจม โชคยังดีที่เขาสามารถปีนหนีมันได้ทัน แก๊งของดักลาสนั้นจะคงแกล้งคูเปอร์ไม่เลิก พวกมันต้องการจะสร้างปัญหาคูเปอร์เพื่อไม่ให้คูเปอร์ลงแข่งกีฬาได้อีก พวกมันได้ล้อเลียนคูเปอร์ว่าตัวแกเหม็นอย่างกับขี้หมู ซึ่งคูเปอร์ก็ไม่สนใจและพยายามตามหาตำราของเขา แต่เมื่อคูเปอร์ลองหาอยู่นานเขาก็พบว่ามันหายไป ทำให้คูเปอร์เข้าใจผิดคิดว่าพวกของดักลาสเอาตำราของเขาไป คูเปอร์จึงเดินตรงไปถามบับเบิลว่าแกเอาตำราไปใช่ไหม บับเบิลก็เลยบอกคูเปอร์ว่าฉันไม่รู้ว่าแกพูดถึงอะไร และต่อให้มันอยู่กับฉันแกก็จะไม่มีทางได้มันคืน เช้าวันต่อมาคูเปอร์ได้แวะมาถามเลขาว่า ผมน่าจะลืมตำราของผมเอาไว้ที่นี่คุณเห็นมันบ้างหรือเปล่า เลขาเบ้ปากใส่คูเปอร์แล้วบอกว่าฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น คูเปอร์จึงเดินเข้าไปใช้งานที่ห้องคอมพิวเตอร์ เขาพยายามค้นหาวิธีในการติดต่อกับซาตานให้ได้ ซึ่งคอมพิวเตอร์ก็ได้อธิบายว่าคูเปอร์นั้นจะต้องทำสัญญากับซาตานเพื่อให้ได้รับพลังมา เขาจำเป็นต้องเซ็นชื่อตัวเองลงไปบนตำราเล่มนั้น ที่มีชื่อเรียกว่าตำราแห่งความตาย กลางดึกคืนนั้นคูเปอร์ได้แอบเข้าไปในโบสถ์แล้วใช้คอมพิวเตอร์ของโบสถ์ในการค้นหาวิธีติดต่อกับซาตาน ซึ่งคอมพิวเตอร์ก็ list รายการออกมาว่าต้องใช้อะไรบ้าง คูเปอร์จึงได้เดินหาวัตถุดิบรอบๆโบสถ์ของเขา ในท้ายที่สุดแล้วคูเปอร์ก็เหลือแต่ขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งคอมพิวเตอร์ได้ระบุว่าต้องการเลือด ก่อนที่คูเปอร์นั้นจะถูกขัดจังหวะโดยสาธุคุณเจมส์เขาตะโกนบอกให้คูเปอร์ขึ้นมาได้แล้วแล้วรีบไปกินข้าว ก่อนที่เพื่อนๆที่น่ารักของคูเปอร์จะแกล้งเขาจนแทบไม่มีอะไรกิน ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นไปตามคำพูดของสาธุคุณเจมส์จริงๆ เพราะทุกคนต่างพากันกินอาหารจนหมดเกลี้ยงจนไม่เหลือให้คูเปอร์ พ่อครัวที่รู้สึกสงสารคูเปอร์จับใจจึงได้ทำสเต็กให้เขากิน เขาพูดกับคูเปอร์ว่านายไม่เหมาะกับที่นี่หรอก ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนนักเรียนนายร้อยในฝัน แต่มันคือสถานที่ดัดสันดานของพวกลูกคนรวย เมื่อครอบครัวอบรมพวกมันไม่ได้ พวกเขาจะได้ส่งตัวพวกมันมาเข้าค่ายที่นี่ บอกพ่อแม่ของนายไปซะว่านายอึดอัดแค่ไหน และให้พวกเขาพาตัวนายไปจากนรกแห่งนี้ คูเปอร์จะได้บอกพ่อครัวว่าพ่อแม่ของผมตายหมดแล้ว พวกท่านฝากผมเอาไว้ที่นี่ก่อนตายแล้วผมก็ไม่เหลือใครอีกแล้ว พ่อครัวที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรกว่าพ่อแม่ตายแล้ว ฉันจะได้จัดมันบดสุดพิเศษให้กับเธอด้วยอีกอัน พ่อครัวได้พาคูเปอร์ไปดูลูกหมาที่เขาแอบเลี้ยงเอาไว้ เขาบอกกับคูเปอร์ว่ามีลูกหมาตัวหนึ่งที่ใกล้ตาย มันอ่อนแอกว่าพี่น้องของมันและดูดนมจากแม่ไม่ได้ คูเปอร์จะได้บอกกับพ่อครัวว่ามันดูคล้ายกับผม ผมขอเก็บมันเอาไปเลี้ยงเป็นเพื่อนได้ไหม พ่อครัวจะได้บอกคูเปอร์ว่าได้ แต่ถ้าเธอถูกจับได้อย่าบอกใครว่าเอามาจากไหน หลังจากนั้นคูเปอร์ก็เอาหมาน้อยไปเลี้ยงที่ห้องใต้ดินของโบสถ์ คอมพิวเตอร์ยังยืนยันว่ามันต้องการเลือด เพื่อที่จะทำพิธีเรียกซาตานให้บรรลุผลได้ คูเปอร์ไม่ยอมฟังคำเตือนของคอมพิวเตอร์ และพยายามเรียกซาตานออกมาด้วยข้าวของเท่าที่มี เขาเขียนชื่อตัวเองลงไปบนตำราแห่งความตาย ข้าแด่ซาตานที่น่าเกรงขาม ข้าขออุทิศทั้งชีวิตให้กับท่าน ขอให้ซาตานจงปรากฏกายต่อหน้าข้าเดี๋ยวนี้ อยู่ๆคูเปอร์ก็ได้ยินเสียงดังโครมครามดังมาจากอีกห้อง เขาจึงทำใจดีสู้เสือเดินตามเสียงไป มีปีศาจน่าเกลียดน่ากลัวโผล่มาหลอกคูเปอร์จนเขาสลบไป ก่อนที่ความจริงจะเฉลยว่าพวกมันเป็นพวกของดักลาส ทุกคนต่างพากันหัวเราะสะใจในความเฉิมโบ๊ะของคูเปอร์ รุ่งเช้าวันต่อมาในขณะที่คูเปอร์กำลังล้างถังขยะอยู่นั้น พ่อครัวก็ได้แวะเข้ามาเอากระดูกให้เขา พ่อครัวได้บอกคูเปอร์ว่าฝากไปให้เจ้าหมาน้อยตัวนั้นด้วย ท่ามกลางสายตาของใครบางคนที่จับจ้องมองคูเปอร์อย่างไม่ลดละสายตา หลังจากนั้นคูเปอร์ก็เอากระดูกมาให้เจ้าหมาด้วยความดีใจ จาได้เดินตามคูเปอร์มาและบอกคูเปอร์ว่าฉันจับแกได้แล้ว แกจะต้องถูกไล่ออกจากโรงเรียนและลูกหมาตัวนี้จะต้องตาย จาพยายามจะหักคอลูกหมาทิ้ง โดยมีคูเปอร์พยายามตะโกนร้องว่าช่วยด้วย จู่ๆคอมพิวเตอร์ก็ติดขึ้นมาเอง และคำสาปของเอสเตบันก็เริ่มทำงานทันที มันได้จัดการจับจ่าหักคอจนตายคาที่ ในตอนนี้โค้ชได้เข้ามาปรึกษากับผู้พันว่า นักเรียนนายร้อยคูเปอร์ทำผิดกฎของโรงเรียนหลายครั้งแล้ว และเขาเข้ามาขออนุญาตผู้พันไม่ให้คูเปอร์ลงแข่งขันต่อไป โดยที่ในระหว่างนั้นคูเปอร์ก็ได้วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา เขาพยายามจะแจ้งบอกทุกคนว่าจ่าตายแล้ว แต่ก็ไม่มีใครยอมฟังสิ่งที่เขาพูดและไล่ตะเพิดเขาออกไป คูเปอร์ที่กลัวความผิดและไม่รู้จะจัดการกับศพของจ่ายังไงดี จนกระทั่งเขาได้เจอกับห้องลับห้องหนึ่ง ที่ข้างในเต็มไปด้วยโครงกระดูกจำนวนมาก และรวมไปถึงศพของเอสเตบันก็อยู่ภายในนั้นด้วย ทางด้านของเลขาสาวที่แอบเก็บตำราความตายกลับมาบ้านด้วย เธอยังคงไม่ลดละความพยายามที่จะแงะดาวออกมาจากตำราให้ได้ เอสเตบันจึงได้ทำการส่งหมูป่าไปไล่ขวิดเธอตายภายในบ้าน ในตอนนี้ที่โรงเรียนได้มีการจัดการประกวดสาวงามเกิดขึ้น โควาสกี้นั้นได้เห็นว่าคูเปอร์หายตัวไป เขาจึงได้พยายามตามหาคูเปอร์จนกระทั่งได้เจอกับเพื่อนที่อยู่ในสภาพเหม่อลอยโควาสกี้ที่ชักชวนคูเปอร์ให้ไปร่วมงานด้วยซึ่งผลการตัดสินการประกวดก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่ามงนั้นได้ไปลงที่มิสเบเกอร์เหล่านักเรียนนายร้อยทุกคนต่างพากันโห่ร้องดีใจส่วนคูเปอร์ก็เดินมาที่หลังเวทีและปลอบใจเคลลี่ว่าไม่ต้องเสียใจไปเธอทำดีที่สุดแล้วคนที่สวยที่สุดภายในงานคือเธอและมงน่าจะลงที่เธอมากกว่าทำให้เคลลี่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจแก๊งของดักกลาสได้เข้ามาก่อกวนคูเปอร์อีกรอบโดยที่ครั้งนี้พวกมันขู่คูเปอร์ว่าพวกมันจะฟ้องครูว่าคูเปอร์แอบสูบบุหรี่คูเปอร์จึงได้ตะโกนบอกพวกมันว่าฉันไม่ได้สูบและฉันมีสิทธิ์ลงแข่งขันกีฬาเท่าเทียมกับพวกแกทุกประการพวกของดักลาสจะได้บอกคูเปอร์ว่าพวกกูไม่ยอมหรอกเว้ยใครจะยอมให้คนขี้แพ้อย่างมึงมาร่วมทีมด้วยเดี๋ยวทีมพวกกูก็จะพลอยแพ้ไปด้วยพวกมันยังขู่คูเปอร์ต่อไปอีกว่าถ้าแกยังดึงดันที่จะลงแข่งขันให้ได้ลูกหมาที่แกซ่อนเอาไว้ที่ชั้นใต้ดินของโบสถ์พวกเราจะเอาตัวมันมาทำไส้กรอกซะไม่เชื่อแกก็คอยดูหลังจากนั้นพวกมันก็พากันเดินจากไปในตอนนี้คูเปอร์รู้สึกแค้นใจมากที่เขาถูกกลั่นแกล้งทุกวิถีทางผู้พันได้เดินเข้ามาต่อว่าคูเปอร์เรื่องที่เขาแอบสูบบุหรี่ก่อนที่เขาจะปลดคูเปอร์ออกจากการแข่งขันกีฬาทางด้านพรรคพวกของดักลาสที่เริ่มเมาได้ที่พวกมันจึงได้พากันบุกเข้าไปที่ห้องใต้ดินของโบสถ์ทุกคนดูตื่นตาตื่นใจกันมากราวกับว่าที่นี่เป็นห้องเวทมนต์เคลลี่ได้อุ้มหมาน้อยของคูเปอร์ขึ้นมาด้วยความเอ็นดูมันก่อนที่บับเบิลจะเห็นข้อความที่คอมพิวเตอร์ว่าสังเวยเลือดเพื่อนๆจึงยุให้บับเบิลจัดการฆ่าหมาซะบับเบิลจึงได้แย่งหมามาจากมือของเคลลี่และลงมือฆ่ามันก่อนที่คอมพิวเตอร์จะขึ้นข้อความว่าจะต้องเป็นเลือดมนุษย์เท่านั้นรุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากที่คูเปอร์ร้องไห้เรียบร้อยแล้วเขาเดินลงไปที่ชั้นใต้ดินของโบสถ์และพบว่าลูกหมาของเขาถูกฆ่าตายทางด้านของโค้ชเขาก็ได้ถามพรรคพวกของดักลาสว่าไอ้คูเปอร์ตอนนี้มันหายหัวไปไหนพรรคพวกของดักลาสจึงได้บอกโค้ชว่ามันคงไม่กล้ากลับมาเหยียบที่นี่แล้วหลังจากที่ได้รับสารจากพวกเราโควาสกี้ได้ยินแบบนั้นจึงได้ถามว่าสารอะไรของพวกแกพวกแกทำอะไรกับคูเปอร์หลังจากนั้นโควาสกี้จึงได้ไล่ตามหาคูเปอร์จนทั่วในตอนนี้คูเปอร์กำลังร้องไห้เสียใจกอดศพหมาน้อยเอาไว้ก่อนที่เอสเตบันนั้นจะแสดงพลังโดยการดึงหนังสือซาตานกลับมาให้คูเปอร์มันส่งสัญญาณบอกคูเปอร์ว่ามันต้องการเลือดเพื่อการแก้แค้นทางด้านของครูฮับแมนก็ได้เดินมาตามหาตัวคูเปอร์เขาได้เห็นคูเปอร์เดินมาหยิบอะไรบางอย่างไปจากแท่นพิธีกรรมครูฮอปแมนจึงได้เดินตามคูเปอร์ลงไปที่ห้องใต้ดินในตอนนี้คูเปอร์ได้ทำการแปลภาษาจากตำราเล่มนั้นก่อนที่ครูฮอปแมนจะตะโกนเข้ามาว่าแกมันเป็นปีศาจวางตำราลงซะก่อนที่ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องผู้พันคูเปอร์ได้หันหน้ามามองครูฮอปแมนด้วยใบหน้าเคียดแค้นก่อนที่เขาจะจัดการฆ่าครูฮอปแมนเพื่อเอาเลือดมาสังเวยซาตานหลังจากนั้นคูเปอร์ก็ร่ายคาถาเพื่อเรียกเอสเตบันออกมา ที่ด้านบนของโบสถ์สาธุคุณเจมส์กำลังเทศนาเกี่ยวกับเรื่องชัยชนะ เพื่ออวยพรให้นักกีฬาทุกคนคว้าชัยกลับมา ก่อนที่อยู่ๆรูปปั้นพระเยซูจะมีเลือดไหลออกมา หมุดที่ตรึงพระเยซูได้กระเด็นออกมา ปักกลางหน้าผากของสาธุคุณเจมส์จนเขาตายคาที่ทำให้นักเรียนนายร้อยทุกคนต่างพากันวิ่งแตกกระเจิง แต่ว่าประตูทุกด้านของโบสถ์ก็ได้ถูกล็อกเอาไว้หมดแล้ว คูเปอร์ที่ในตอนนี้ได้กลายเป็นร่างสถิตของเอสเตบัน ได้ทำการระเบิดตัวออกมาจากชั้นใต้ดิน เปลวไฟแห่งความแค้นได้ลุกโชนไปทั่วบริเวณ คูเปอร์ได้จัดการลอยมาตัดคอของผู้พันต่อหน้าต่อตาทุกคน ก่อนที่แก๊งของดักลาสจะพากันกรีดร้องวิ่งหนีแตกกระเจิง บาเทอร์ได้ถูกหมูป่ารุมกัดกินจนไส้ทะลัก ส่วนบับเบิ้ลก็หนีมาซ่อนตัวที่ห้องใต้ดิน เขาได้ถูกจ่าที่ตายไปแล้วที่ถูกปีศาจเข้าสิงร่าง จัดการทะลวงควักหัวใจทั้งเป็นจนตายคาที่ ในตอนนี้ดักลาสกับโค้ดได้ถูกคูเปอร์ลอยมาไล่ตัดหัวอย่างโหดเหี้ยม คูเปอร์ได้ทำการแก้แค้นนักเรียนและรวมไปถึงครูทุกคน ที่พยายามกลั่นแกล้งเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างสาสม ด้วยการขายวิญญาณให้กับซาตาน แล้วดึงดวงวิญญาณของเอสเตบันที่เต็มไปด้วยความแค้นมาสิงร่าง ท้ายที่สุดแล้วคูเปอร์ก็จัดการแก้แค้นทุกคนได้สำเร็จ ขอให้ซาตานสถิตอยู่กับทุกคนก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังสยองขวัญเก่ากึกตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว แต่กลับดูสนุกและน่าติดตามอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ พล็อตเรื่องเกี่ยวกับเด็กขี้แพ้คนหนึ่งที่ถูกรุมกลั่นแกล้งสารพัดวิธี จนกระทั่งเขาได้พบกับบันทึกซาตาน และพยายามจะหาวิธีใช้มันเพื่อที่จะแก้แค้น โดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างรู้สึกสะใจในช่วงท้าย ที่ตัวเอกอย่างคูเปอร์นั้นไม่มีความปราณีเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าตัดคอคนเป็นว่าเล่น สิ่งที่คูเปอร์ทำนั้นก็ไม่ต่างอะไรไปจากการแก้แค้นของหมาจนตรอก เขาถูกแกล้งสารพัดและถูกกดดันทุกวิถีทาง จนท้ายที่สุดแล้วคูเปอร์ก็ระเบิดมันออกมาด้วยความแค้น ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดคงจะไม่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าคนอย่างคูเปอร์ถึงแม้ว่าจะมีตำราเรียกปีศาจอยู่ในมือ เขาก็ไม่มีทางจะใช้มันถ้าหากไม่เหลืออดแบบนี้ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Evilspeak